สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลวันนี้กับเบียร์บ้านใหญ่นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เกมยูโรป้าลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่ หนึ่ง ครับ ทัศนะในเกมนี้ครับ เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ผลงานโดยรวมในรอบเพลย์ออฟที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวครับ สามารถหักปากกาเซียนได้นะครับ สามารถหักด่านทีมอย่างบาร์เซโลนามาได้ ด้วยผลเสมอในเกมเยือนครับ แล้วก็ผลชนะในเกมเหย้าครับ ในขณะที่ทีมเยือนอย่างรีลเบติสนะครับ ผลงานโดยรวมในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับ เพราะลงเล่นไปทั้งหมด หก นัดครับ ไม่แพ้ใครเลย เป็นการชนะ ห้า แล้วก็เสมอไป หนึ่ง ครั้งด้วยกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้ครับรีลเบติสนะครับ พวกเขาต้องมาเจอที่ หนึ่ง ในทีมเต็งบอลถ้วยรายการนี้อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็มองว่าน่าจะดูเหนื่อยแน่นอนครับผม แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เกมในลีกล่าสุดนี้โดนอัดมาเละเทะนะครับ แต่ว่าฟอร์มภาพรวมตอนนี้นะครับ มองว่ามาตรฐานก็ค่อนข้างอยู่ในระดับสูงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ บวกกับศักยภาพของทีม แล้วก็ขุมกำลังที่ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยทีเดียวครับผมทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บชัยในยกแรกในเกมนี้ไปก่อนครับ มองว่ามีความเป็นไปได้สูงครับ เกมนี้ควรเลือกเชียร์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเหมาะสมกว่าครับ เลือกเชียร์ปีศาจแดงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ในเกมลีกนัดล่าสุดจะโดนอัดเละเทะนะครับเละตุ้มเป๊ะไปเลยเจ็ดต่อประตูเจ็ดประตูต่อศูนย์ผมก็ไม่อยากเอ่ยถึงหรอก แต่มันอดที่จะพูดไม่ได้เพราะมันคือความจริงครับผม แต่ดูจากฟอร์มภาพรวมครับมองใหม่มาตรฐานของพวกเขาก็ไม่ได้ดูขี้เหร่ขี้เหร่แน่นอนครับผม บวกกับในเรื่องของศักยภาพของทีมและขุมกำลังที่ผู้เล่นมีในตอนนี้ท็อปฟอร์มมากเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเกิดไม่รวมกับแมตช์ที่เจอลิเวอร์พูลนะครับ มองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็แล้วก็เป็นความหวังให้กับผีแดงด้วยครับคืนนี้ครับเชียร์ผีแดงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่กับเบียร์บ้านใหญ่นะครับสวัสดีครับ